หนึ่งสองสามสวัสดีครับโซเชียลแคมครับ อยู่กับผมนะครับเทโออาคิรานะครับ ตอนนี้อยู่ที่คอนโดน้องกันนะครับ มาทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ก็สัญญากับน้องๆไว้นะครับว่าจะกลับถึงห้องเราจะอัดโซเชียลแคมนะครับ
ไม่ใช่สัญญากับเขาเมื่อไหร่
ทั้งทั้ง ทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าจะอัดอะไรนะ
ไม่สัญญากับเขาเมื่อไหร่
น้องไงเมื่อกี้ที่ทีวีพูไง
เหรอ
นะ
ชิง ชิง
กล้วย <laughs> อะไรชิงกันวันนี้น้องกันจะมาโชว์กินกล้วยแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับ
ใครบอกจะโชว์ใครบอก
เขาบอกไง อ่ะเร็วโชว์เขาอยากเห็น
อะไร วิธีการกินกล้วยให้อร่อยนะฮะ จะสอนให้นะครับ วิธีการเอาทุกคนเอาไปใช้ได้ เพราะว่านี่นะครับการเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกล้วยนะฮะ วันนี้เอารูปลงอินสตาแกรมไปนะครับ บอกว่าพี่อย่ากินเยอะนะครับ มันมีฟอสเฟตเยอะอะไรอะไรคือฟอสเฟต <laughs> ไม่รู้จัก กินไปทุกวันทุกวัน อะไรอย่างนี้ แต่ก็ โอเคอร่อยนะครับ
กินแล้ว กินแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้ว
นี่ครับ เราต้องสมมติอย่างนี้ฮะสมมติอะไรใหม่ นี่ต้องแกะออกมาอย่างนี้ทีละอันอย่างนี้นะอย่างนี้นะโอเคปะ โอเคนะเพราะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นกล้วยใช่ไหม เพราะว่าถ้าไปแกะมันก็จะเป็นกล้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวเร็วเขารอดูอยู่ เขารอดูอยู่แล้วเร็ว
ไม่วิธีกินกล้วยให้อร่อยนะครับ เราต้อง เกลือ อร่อยสุด
กินแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลย กินมันเนี่ยมันเนี่ย
พี่อะไร พักก่อน
กินใหม่
ไม่เอาทะลึ่ง
<laughs> ไม่ใช่กินใหม่ดีๆอ๋อไม่เขาถือเองอ่ะกิน เร็ว
บ้าเหรอใครจะกิน
เขาถือเนี่ยไม่มีอันนี้ไม่ได้เจตนา 18บวกนะครับผมถือเฉยๆนะครับ
กินตรงนี้อ่ะ
<laughs> ผมถือเฉยๆนะ
กล้วยหักเลยอ่ะ
อะไรนะ
กล้วยหัก
กล้วยหัก เอามาอันนี้อ่ะ
กินได้สิอยู่ในมือ ไอ้ทะลึ่งอ่ะ
เรื่องอะไรก็ถือเฉยๆไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย เอา2 อาทิตย์แล้วพอละนานละ นี่นะครับหาสาระไม่ได้จากคลิปนี้เลยนะครับผม
ง่ายแต่ละได้เพราะว่าในกล้วยมีฟอสเฟตเยอะ
อ๋อคอนเซ็ปต์คืออะไรอ่ะ
ฟอสเฟตไม่รู้จัก กินยังไม่ดีเขาบอกมาอย่างนี้เพราะว่าสำหรับคนที่เป็นเบาหวานใช่ไหมกล้วยน้ำตาลมันเยอะมันไม่ดีหรอกแต่ว่าเราไม่ได้เป็นไงกินก่อน
ครับผมก็ฝากติดตามหนังด้วยนะครับที่กำลังจะเข้าวันที่6มิถุนายนนี้นะครับและหนังเรื่องนี้นะครับผมเราจะส่งชิงออสการ์ปลายปีนี้ด้วยนะครับ
และรางวัลสุพรรณหงส์โดยเฉพาะรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
อ่าครับผม ใช่ครับ
แล้วเจอกัน
เราก็จะส่งชิงลูกโลกทองคำด้วย
พูดเลย
<laughs> เชื่อเปล่า
<laughs> สังคโลหรือเปล่า
ได้สาระ ได้สาระ
สังคโลนะ
อุ้ยอุ้ย อืม
อร่อยมาก
สาระอ่ะพอละพอละไร้สาระคือคลิปนี้ไร้สาระมากอ่ะอัพไปงั้นอ่ะ เขาจะได้คิดถึงจะได้ไม่มีใครลืม
มาละ ตอนนี้นะ
เอายัง
บ๊ายบาย
<laughs>
อร่อยมาก
เอากินกล้วยนี่เสร็จก็กินกล้วยในห้องต่อ
ใช่